สืบสานธำรงไทยด้วยใจภัก
ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงของรายการสืบสานธำรงไทยด้วยใจภัก รายการที่เป็นความร่วมมือระหว่างสำนักงานคณะกรรมการพิเศษเพื่อประสานงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริหรือสำนักงานกปรกับทางสถานีวิทยุจสร้อยค่ะ จากพระราชกระแสรับสั่งของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบหก ความตอนหนึ่งว่าให้พิจารณาหาหนทางในการอนุรักษ์กล้วยไม้รองเท้านารีซึ่งเป็นกล้วยไม้ที่หายากในปัจจุบันเนื่องจากถูกลักลอบเก็บออกจากป่าส่งไปจำหน่ายยังต่างประเทศจนกระทั่งปัจจุบันนี้กล้วยไม้รองเท้านารีใกล้สูญพันธุ์ไปจากแผ่นดินไทยแล้ว หน่วยงานที่เกี่ยวข้องจึงเร่งดำเนินการสนองพระราชสาวนีของพระองค์โดยเริ่มดำเนินการในพื้นที่ทางภาคเหนือนับตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบหก เป็นต้นมาค่ะแต่การดำเนินการนั้นจะทำอย่างไรบ้างเราต้องไปฟังรายละเอียดเพิ่มเติมจากคุณเครือวรรณพิพัฒน์สวัสดิกุลนักวิชาการป่าไม้ชำนาญการพิเศษหัวหน้าโครงการอนุรักษ์พันธุ์กล้วยไม้รองเท้านารีอินทนนท์ตามพระราชดำริในพื้นที่ภาคเหนือดอยอินทนนท์จังหวัดเชียงใหม่กันค่ะสวัสดีค่ะหัวหน้า
สวัสดีค่ะ
ค่ะหัวหน้าคะกล้วยไม้รองเท้านารีอินทนนท์มีความสวยงามโดดเด่นขนาดไหนคะ
กล้วยไม้รองเท้านารีอินทนนท์น่ะนะคะเป็นกล้วยไม้ที่จัดว่าค่อนข้างหายากแล้วก็อยู่ใน Appendix หนึ่งในเรื่องของการอนุรักษ์นะคะ
ค่ะ
มีความโดดเด่นคือลักษณะพิเศษของเขาคือตรงกลีบล่างอะค่ะเขาจะมีลักษณะคล้ายรองรองเท้าของ อ่าทางประเทศแถบยุโรปหรือทางเนเธอร์แลนด์อะไรเนี่ยนะคะ
อืม
ก็ทางนู้นน่ะจะจะจะเรียกเป็นชื่อสามัญว่า อ่าสลิ slipper slipper นะคะพอพอมาเป็นภาษาไทยก็เลยเรียกว่าเป็นรองเท้านาลีนะคะ
ค่ะ ค่ะอ๋อมันมีรูปร่างคล้ายรองเท้านี่เองเลยเป็นที่มาของชื่อในเรื่องของการอนุรักษ์ค่ะสมเด็จพระบรมราชชนนีพันปีหลวงพระองค์ท่านทรงห่วงใยในเรื่องนี้อย่างยิ่งอะค่ะการอนุรักษ์เนี่ยก็เลยเกิดขึ้นแล้วในช่วงเวลาที่ผ่านมาเนี่ยได้มีการดำเนินการยังไงบ้างคะ
จากที่ได้มีพระราชกระแสรับสั่งเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบหก นะคะตอนนั้นเนี่ยเริ่มดำเนินการที่ขุนยวมก่อนค่ะที่อำเภอขุนยวมจังหวัดแม่ฮ่องสอนแล้วก็เรียกว่าเป็นโครงการอนุรักษ์พันธุ์กล้วยไม้รองเท้านาลีอินทนนท์ตามพระราชดำริในพื้นที่ภาคเหนือวงเล็บขุนยวมนะคะแล้วก็จะมีการดำเนินการตามหลักทางวิชาการในเรื่องของการอนุรักษ์มีความร่วมมือจากหลายๆหน่วยงานไปสำรวจในพื้นที่ที่เป็นที่อยู่อาศัยเขาก่อนว่าอยู่ในพื้นที่ไหนบ้างแล้วก็มีการรวบรวมพันธุ์นะคะรวบรวมพันธุ์อ่าแล้วก็ขยายพันธุ์อย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ อืมค่ะ
แล้วก็พอมาปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ก็ขยายงานมาที่ในพื้นที่ของดอยอินทนนท์ก็เป็นอีกโครงการหนึ่งซึ่งเป็นชื่อเดียวกันแต่ว่าเป็นการดำเนินงานในพื้นที่ดอยอินทนนท์ค่ะอินทนนท์เนี่ยเรามาดำเนินการเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ค่ะ
ค่ะเป็นแห่งที่สองทำต่อจากทางขุนยวมนะคะ
ใช่ค่ะก็นอกจากในเรื่องของการอนุรักษ์สายพันธุ์แล้วก็เริ่มทำในเรื่องของการขยายพันธุ์นะคะที่เนี่ยขยายพันธุ์แล้วก็เป็นแหล่ง
ค่ะ
ให้ให้ความรู้แล้วก็แหล่งบริการนักท่องเที่ยวด้วยเนื่องจากว่าในพื้นที่อุทยานแห่งชาติอินทนนท์เนี่ยก็มีชื่อเสียงแล้วก็นักท่องเที่ยวค่อนข้างให้ความสนใจทั้งชาวไทยแล้วก็ชาวต่างประเทศนะคะเราก็ถือโอกาสนั้นเนี่ยในการประชาสัมพันธ์ในเรื่องของการอนุรักษ์ กล้วยไม้รองเท้านารีอินทนนท์ตามรับสั่งแล้วก็ตอนนี้เราก็ทำกล้วยไม้อื่นๆโดยเฉพาะอย่างยิ่งกล้วยไม้ที่อยู่ในพื้นที่สูงด้วยอะค่ะ
ค่ะ อืม ก็หลากหลายสายพันธุ์ที่เรามีการรวบรวมแล้วก็อนุรักษ์ แต่ทีนี้ในเรื่องการเพาะขยายพันธุ์กล้วยไม้รองเท้านารีอินทนนท์ตรงนี้ค่ะ ใช้เวลานานไหมคะ ในการเพาะเลี้ยงแล้วก็ขยายพันธุ์ต่อค่ะ
ในพื้นที่โครงการเราเนี่ยเราใช้วิธีการขยายพันธุ์หลักๆอยู่สองอย่างสองสองแบบนะคะก็คือในการแยกหน่อแยกกอก็คือว่ากอที่เขามีความอุดมสมบูรณ์มากแล้วก็
ค่ะ
กอใหญ่อะไรเงี้ยเราก็แยกแยกหน่อแยกกอเพื่อจะขยายเป็นต้นอื่นต่อไป
ค่ะ
รวมทั้งที่มีการกระจายในในในพื้นที่โครงการเรานะคะแล้วก็อยู่ในพื้นที่อาจจะเป็นลูกต้นเล็กๆอะไรเงี้ยค่ะเราก็ค่อยๆ อนุบาลให้ให้เขาเป็นต้นใหญ่ขึ้นมาแล้วก็อีกวิธีการหนึ่งคือเราใช้วิธีการเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อนะคะเนื่องจากว่า
อืม
เรามีความร่วมมือกับหน่วยงานอื่นที่อยู่ภายใต้กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชในพื้นที่ทำการขยายพันธุ์โดยวิธีการเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อจากเมล็ดค่ะ
ค่ะ เราได้จำนวนกล้วยไม้รองเท้านารีอินทนนท์คืนสู่ธรรมชาติเพิ่มขนาดไหนแล้วคะเนี่ย มีการวัดผลด้วยไหมคะหัวหน้า
ก็ในเรื่องของการปล่อยคืนเราก็ปล่อยคืนจากพื้นที่ที่เราได้เก็บเมล็ดมานะคะก็อย่างพื้นที่ที่ในเขตอุทยานแห่งชาติดอยอินทนนท์แล้วก็ปล่อยคืนจำนวนเยอะอยู่เหมือนกันค่ะเป็นหลักร้อยนะคะแล้วก็มีการติดตามขยายผลซึ่งถามว่ามีความประสบความสำเร็จอ่าก็ประมาณ
ค่ะ
เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะเนื่องจากว่าตามหลักของการเจริญเติบโตก็จะมีบ้างมีจำนวนบ้างเหมือนกันที่อ่าไม่ไม่ไม่ได้รอดตาย ร้อยเปอร์เซ็นต์ อะไรเงี้ยนะคะก็จะเป็นตามตามธรรมชาติของเขาไปก็จะเราจะเรียกลักษณะอย่างนี้ว่าเราเราฟื้นฟูประชากรที่เป็นในถิ่นอาศัยของเขาแล้วก็มีการดำเนินงานในลักษณะฟื้นคืนประชากรเหมือนกันในพื้นที่ของโครงการอนุรักษ์พันธุกรรมพืชในพื้นที่ของวัดแม่กลางหลวงนะคะที่อยู่ในบริเวณอุทยานแห่งชาติดอยอินทนนท์อันนั้นก็มีอัตราการรอดตายที่ดีเหมือนกันค่ะประมาณ
อืมค่ะ ค่ะ
แปดสิบเปอร์เซ็นต์
แล้วในเรื่องของการอนุรักษ์อย่างที่หัวหน้าบอกเมื่อสักครู่ยังมีการวิจัยกล้วยไม้ชนิดอื่นๆแล้วก็พืชพันธุ์ชนิดอื่นๆอีก อันนี้มีมีอะไรเพิ่มเติมอีกคะ
ตอนนี้เราก็เริ่มทำในเรื่องของการใช้ประโยชน์อย่างยั่งยืนนะคะอย่างกล้วยไม้ชนิดอื่นๆแล้วก็ศึกษาในเรื่องของความเป็นไปได้ที่จะเอามาทำเป็นเวชสำอางหรือว่าในเรื่องของคุณค่าในเชิงสมุนไพรอะไรเงี้ยค่ะตอนนี้เราเริ่มทำกับตัวกล้วยไม้ชนิดที่เรา
อ๋อ ค่ะ
เราสามารถขยายพันธุ์ได้เยอะก็คือตามหลักของการอนุรักษ์ก็คือเราใช้ในส่วนที่ส่วนที่เพิ่มพูนนะคะส่วนที่ส่วนที่ขยายพันธุ์เพิ่มเติมขึ้นมาก็จะเริ่มเริ่มมีผลิตภัณฑ์จากกล้วยไม้ดินหญ้าหญ้าจิ้มฟันควายหรือที่เรียกว่ายี่โถปีนังนะคะนั้นเราก็เริ่มเนื่องจากว่าเป็นกล้วยไม้สมุนไพรที่ค่อนข้างมีฤทธิ์โดดเด่นนะคะนี่เราก็เริ่มทำเป็นลักษณะของชาหมักคอมบูชานะคะแล้วก็มีสเปรย์นาโนแก้ปวดเมื่อยมีพวก
ค่ะ ค่ะ
balm stick อะไรเงี้ยค่ะ
อื
ก็เริ่มทางกรมอุทยานก็มีงานวิจัยในลักษณะนี้โดยที่ว่าได้รับงบสนับสนุนจากทางสกสวแล้วก็ทางกรมอุทยานเองแล้วก็มีความร่วมมือกับทางมหาวิทยาลัยอื่นๆที่เป็น
ม
partner ในเรื่องงานวิจัยค่ะ
ค่ะ อันนี้ก็เหมือนเป็นเรื่องของการต่อยอดไปนอกจากการอนุรักษ์เพื่อให้เกิดความยั่งยืนแล้วยังสานต่อเป็นโครงการต่างๆได้เพิ่มขึ้นอีกด้วย
ค่ะใช่ค่ะเพราะว่านอกจากในเรื่องของการใช้ประโยชน์เราก็ยังเราก็ยังไม่ไม่ได้ทิ้งในเรื่องของการศึกษาในเรื่องของการขยายพันธุ์นะคะว่าขยายพันธุ์โดยวิธีไหนที่จะให้ผลได้ดีอะไรเงี้ยค่ะเราก็เราก็ทำไปด้วยกันก็จะมี
ค่ะ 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 ค่ะ
part ในเรื่องของทั้งทั้งเชิงนวัตกรรมแล้วก็เชิงวิทยาศาสตร์พื้นฐานในเรื่องของการผสมเกสรในเรื่องของการติดฝักออกดอกติดฝักอะไรพวกนี้ค่ะก็ก็ยังทำไปด้วยกันด้วยค่ะ
ค่ะ แล้วสำหรับประชาชนที่อยู่ในพื้นที่ล่ะคะหัวหน้าตอนนี้ทางโครงการได้สร้างความเชื่อมโยงหรือว่าความมีส่วนร่วมยังไงบ้างไหมคะ
วัตถุประสงค์อีกข้อหนึ่งของโครงการอนุรักษ์พันธุ์กล้วยไม้รองเท้านารีอินทนนท์ที่ในพื้นที่ดอยอินทนนท์นะคะเนื่องจากว่าเป็นแหล่งท่องเที่ยวการสนับสนุนชาวบ้านโดยรอบพื้นที่เนี่ยส่วนใหญ่ก็เลยจะเป็นความร่วมมือในลักษณะของการเปิดเป็นพื้นที่นันทนาการค่ะเนื่องจากว่าชุมชนโดยรอบเนี่ยก็จะมีรายได้ที่มากกว่า
อืม
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่มาได้มาจากวงจรของการท่องเที่ยวนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เป็นจุดหนึ่งที่เป็นเป้าหมายของนักท่องเที่ยวเพราะฉะนั้นก็จะเกิดเศรษฐกิจหมุนเวียนค่ะในพื้นที่ของชาวบ้านโดยรอบก็จัดว่าเป็นการส่งเสริมคุณภาพชีวิตโดยทางอ้อมค่ะในพื้นที่โครงการเราเนี่ยเรามีต้นนางพญาเสือโคร่งนะคะที่สวยงามแล้วก็
ค่ะ อืมค่ะ
ที่รองเท้านารีอินทนนท์เนี่ยจัดว่าดอกนางพญาเสือโคร่งบานเป็นแห่งแรกของประเทศค่ะแล้วก็เรามีวิวที่เป็นลักษณะของสัตว์สระน้ำนะคะแล้วดอกรองเท้าดอกนางพญาเสือโคร่งเองก็จะเป็นวิวสวยงามสีชมพูตัดกับสระน้ำเรา
ค่ะ โอ้โห
นักท่องเที่ยวก็จะค่อนข้างให้ความสนใจเนื่องจากว่าบานเป็นที่แรกด้วยค่ะ
ค่ะ พูดแล้วอยากขึ้นไปเที่ยวเลยค่ะหัวหน้าบานเป็นที่แรกนี่ช่วงประมาณเดือนไหนคะสำหรับดอกนางพญาเสือโคร่ง
ตอนนี้ก็เริ่มบานแล้วค่ะตอนนี้น่าจะอยู่ที่ประมาณสัก
อืม
สามเปอร์เซ็นต์ ค่ะเต็มที่จะอยู่ในช่วงเทศกาลปีใหม่ของทุกปีเลยเหมือนเหมือนกับแบบว่าเขารู้ว่าจะต้องมาช่วยกันต้อนรับนักท่องเที่ยวแล้วก็เฉลิมฉลองในช่วงของต้นปีนะคะ
อืม อืมค่ะ ค่ะ อย่างนี้ถ้าใครสนใจอยากขึ้นไปเที่ยวต้องติดต่อหรือว่าขอข้อมูลเพิ่มเติมจากทางโครงการได้จากทางช่องทางไหนบ้างคะหัวหน้า
เรามี Facebook ของโครงการนะคะติดตามการบานของดอกนางพญาเสือโคร่งเพื่อให้ไม่พลาดกับช่วงที่ดอกบานเป็นที่สวยงามนะคะก็สามารถติดตามได้ทางหน้า Facebook ส่วนในเรื่องของการเข้าเนี่ยเนื่องจากว่าเราอยู่ในพื้นที่อุทยานแห่งชาติดอยอินทนนท์นะคะเพราะฉะนั้นก็ใช้บัตร
ค่ะ
ของอุทยานแห่งชาติอินทนนท์ได้เลยค่ะเราเราจะไม่ไม่ไม่มีการเก็บเก็บค่าเข้าเพิ่มนะคะ
เพื่อให้การอนุรักษ์เกิดความยั่งยืน ตรงนี้ทางโครงการได้มีการสืบสานรักษาและต่อยอดโครงการอย่างไรต่อไปบ้างคะ
ในเรื่องของการต่อยอดนะคะนอกจากนอกจากกล้วยไม้รองเท้านาลีแล้วเนี่ยในพื้นที่เราเนี่ยเราพบว่าเรามีความ เรามีความอุดมสมบูรณ์ของทรัพยากรไลเคนค่ะซึ่งอาจจะเป็นเรื่องใหม่แต่ว่าเราอันนี้เราได้ร่วมมือกับทางมหาหน่วยวิจัยไลเคนของมหาวิทยาลัยรามคำแหงนะคะ
ค่ะ
เรามีเส้นทางศึกษาธรรมชาติไลเคนบนพื้นที่สูงที่จัดว่าเป็นเส้นทางที่ค่อนข้างสมบูรณ์แล้วก็มีสังคมไลเคนเนี่ยเป็นชั้นสูงสุดของไลเคน นะคะตรงนี้เราเราสำรวจพบไลเคนเนี่ยเกือบสองร้อยชนิดค่ะก็ถือว่าเป็นแหล่งเรียนรู้ใหม่ในเรื่องของการต่อยอดในเรื่องของการอนุรักษ์นอกจากในเรื่องของกล้วยไม้นะคะแล้วก็มีทรัพยากรธรรมชาติอื่นๆส่วนในเรื่องของความร่วมมือที่เราอยากให้นักท่องเที่ยวหรือว่าชาวบ้านหรือผู้สนใจทั่วไปเนี่ยให้ความร่วมมือในเรื่องของการอนุรักษ์กล้วยไม้ก็ไม่อยากให้ซื้อกล้วยไม้ที่ลักลอบนำมาจำหน่ายหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่สำหรับผู้ชื่นชอบเนี่ยก็สามารถเลี้ยงกล้วยไม้ได้จากกล้วยไม้ที่เราขยายพันธุ์ซึ่งอาจจะไม่ใช่ทางโครงการเองแต่ก็จะมีทางสวนทางฟาร์มทางอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็อยากให้ศึกษากล้วยไม้ก่อนว่าลักษณะที่เขาอยู่อาศัยเนี่ยเป็นยังไงบางกลุ่มเป็นกล้วยไม้ที่เป็นกลุ่มไม้เย็นถ้าเลี้ยงในพื้นที่ล่างหรือว่าพื้นที่ที่อากาศไม่เหมาะสมเนี่ยอัตราการรอดตายก็
อืม ค่ะ ค่ะ
ค่อนข้างต่ำนะคะอะไรเงี้ยค่ะ
อืมค่ะ
ก็คือไม่ไม่ซื้อไม่หามาขายจากแหล่งที่ที่ผิดกฎหมายค่ะ
ค่ะอันนี้ก็เป็นการช่วยกันอนุรักษ์ให้เกิดความยั่งยืนจะได้มีอยู่ในธรรมชาติเพิ่มขึ้นนะคะ
ค่ะ
ค่ะวันนี้ต้องขอบคุณหัวหน้าเครือวันพิพัฒน์สวัสดิกุลนักวิชาการป่าไม้ชำนาญการพิเศษหัวหน้าโครงการอนุรักษ์พันธุ์กล้วยไม้รองเท้านารีอินทนนท์ตามพระราชดำริในพื้นที่ภาคเหนือดอยอินทนนท์จังหวัดเชียงใหม่เป็นอย่างมากเลยนะคะขอบพระคุณค่ะ
ขอบพระคุณมากค่ะยินดีค่ะ
ค่ะสำหรับใครที่ต้องการติดตามฟังรายการย้อนหลังนะคะก็สามารถติดตามได้จากทางเว็บไซต์ เจ เอส หนึ่งร้อย ค่ะทาง YouTube JS หนึ่งร้อย Radio และทางเว็บไซต์ของสำนักงานกปรนะคะ ดับเบิลยู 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 ดอท อาร์ ดี พี บี ดอท จี โอ ดอท ที เอช ค่ะติดตามรายการสืบสานธำรงไทยด้วยใจพักได้ใหม่ครั้งหน้าในเวลาเดียวกันนี้สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สำนักงานกปร ร่วมสืบสานงานพระราชดำริ